สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีกันย์สำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสำหรับลัคนาราศีกันย์ตามจันทรคติไทยคือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กันยายน ถึง 14 ตุลาคม ชาวกันย์เป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความรอบคอบ ความมุ่งมั่น และความใส่ใจในรายละเอียด เหมือนนักวิเคราะห์ที่สร้างผลงานอันสมบูรณ์แบบ วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2568 ดาวพุธ ดาวประจำราศีกันย์ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความรอบคอบและการวิเคราะห์ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์รู้สึกถึงพลังแห่งการจัดการ และการวางแผนที่ชัดเจน นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสารและการเรียนรู้ แต่ระวังความกังวลเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจทำให้เสียสมาธิในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25-27 กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีตุลจะช่วยให้คุณรู้สึกสมดุล และตัดสินใจได้อย่างมั่นใจค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความรอบคอบและการวางแผน เช่นการจัดการงบประมาณ การค้าขายที่เน้นความละเอียด หรือการทำงานที่สร้างความไว้วางใจ เหมือนนักวิเคราะห์ที่สร้างรากฐานทางการเงินให้มั่นคง แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการซ่อมแซมหรือปรับปรุงสิ่งของในช่วงกลางเดือน แนะนำให้ตรวจสอบงบประมาณให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ 10-12 กรกฎาคม ซึ่งเหมาะกับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ จดบันทึกค่าใช้จ่าย และมุ่งเน้นการลงทุนที่ให้ผลระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้แสดงความสามารถด้านความรอบคอบและการจัดการ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความละเอียด เช่น การจัดการโปรเจกต์ การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการทำงานที่ต้องแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เหมือนนักวิเคราะห์ที่สร้างผลงานอันสมบูรณ์แบบ แต่ระวังความสมบูรณ์แบบที่อาจทำให้งานล่าช้าในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำงานเป็นทีมค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 25-27 กรกฎาคม เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือจัดงานที่ต้องใช้ความละเอียดค่ะสำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการเรียนรู้ เช่นที่ทำงาน งานสัมมนา หรือกลุ่มเพื่อนในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความรอบคอบและความจริงใจของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมวางแผนอนาคตร่วมกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความมั่นคงจากการพูดคุยและการวางแผนร่วมกัน แต่ระวังการวิจารณ์ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อยนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25 กรกฎาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เช่นวางแผนอนาคต หรือทำสิ่งที่ทั้งคู่ชอบค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังความเครียดจากความกังวลเกี่ยวกับงานหรือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะอาการปวดหัวหรือปวดไหล่ค่ะ แนะนำให้ฝึกผ่อนคลายเช่น การนั่งสมาธิ หรือจัดระเบียบสิ่งรอบตัวเพื่อลดความกังวล สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความสมดุล เช่น โยคะ หรือเดินในสวนเพื่อเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 20-22 กรกฎาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่เป็นระบบค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหิน tiger eye หรือเครื่องประดับสีน้ำตาล เพื่อเสริมความรอบคอบและความมุ่งมั่น สีนำโชคคือสีน้ำตาลและสีน้ำเขียวมะกอก ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง เหมือนต้นไม้ที่เติบโตอย่างเป็นระเบียบ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีน้ำตาลในวันที่ต้องจัดการงานสำคัญ หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะสำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการจัดการหรือการศึกษา เช่นบริจาคเครื่องเขียน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับปัญญา เพราะดาวพุธสนับสนุนความรอบคอบและความรู้ค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีน้ำตาลในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 8 กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ จัดระเบียบโต๊ะทำงานหรือวางของตกแต่งสีน้ำตาลในบ้าน เพื่อรับพลังแห่งความมุ่งมั่นค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความรอบคอบและการวางแผน เช่นการได้งานใหม่ที่เน้นการจัดการ การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างความมั่นคง เหมือนนักวิเคราะห์ที่วางรากฐานสู่ความสำเร็จ วันที่ 25-27 กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความละเอียดเช่น จัดระเบียบโปรเจกต์ หรือพัฒนาทักษะในช่วงนี้ เพื่อเสริมโชค เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้คือ 3 6 และ 9 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความรอบคอบและโชคลาภ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกเบอร์ที่มีเลข 6 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 3 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความรอบคอบและความมุ่งมั่นให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความกังวลในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มาขัดขวางความสำเร็จ ดาวพุธจะช่วยให้คุณเปล่งประกายถ้าคุณกล้าวางแผนอย่างเป็นระบบค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นนักวิเคราะห์ที่สร้างผลงานสมบูรณ์แบบ แต่รู้จักปล่อยวางเพื่อความสมดุลในชีวิตด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ